ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี YouTube สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการซ่อมไมโครเวฟอีกเครื่องหนึ่งนะฮะที่พี่ท่านนำเอามาให้ลุงสันนะฮะทดลองซ่อมทดลองเช็คดูนะฮะลุงสันก็จะมาทำการเช็คดูอาการนะครับว่าเจ้าไมโครเวฟเครื่องนี้นะฮะ มีอาการเป็นยังไงเมื่อใน คลิปวิดีโอที่แล้วลุงสันได้ทำเจ้าตู้ไมโครเวฟเครื่องนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก่อนที่จะมาทำไมโครเวฟที่ทำการซ่อม เปลี่ยนซีไป1ตัวนะฮะแล้วก็จะทำให้เจ้าตู้ไมโครเวฟใบนั้นกลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะฮะโดยการที่ลุงสันนำเอา ซีของเจ้าเครื่องเก่านะฮะมาผสมผสานกันนะฮะแกะเอาซีเก่ามาใส่ ตู้ไมโครเวฟเครื่องนั้นจนกลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะฮะในคลิปวิดีโอนี้ก็เช่นกันนะฮะแต่ต้องมาทำการทดลองดูก่อนนะครับว่า อาการเสียของเจ้าตู้ไมโครเวฟใบนี้มีอาการเป็นอย่างไรนะครับแต่ลุงสันต้องขอย้ำไว้นะฮะเกี่ยวกับในเรื่องระบบไฟฟ้านะฮะระบบไฟฟ้าค่อนข้างมีอันตรายพอสมควรมีอันตรายมากนะฮะพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆหนูๆจะลองทำนะฮะก็ต้อง safety ตัวเองเอาไว้นะครับพยายามให้มากที่สุดนะครับกับการป้องกันตัวเองนะฮะปลอดภัยให้ปลอดภัยไว้ก่อน นะฮะเดี๋ยวลุงสันจะมาเช็คอาการเบื้องต้นนะฮะว่าเจ้าเครื่องไมโครเวฟเครื่องนี้ มีอาการเป็นอย่างไรนะฮะเราจะได้มาดูกันนะครับว่าที่พี่เขาบอกว่า เสียนะฮะเปิดไม่ติดนั้นเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะในคลิปนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องมาทำการเช็คกันก่อนนะครับที่พี่ท่านบอกว่า มีอาการที่ไฟเข้าแต่ไม่ร้อนนะฮะเดี๋ยวลุงสันจะลองมาเสียบไฟดูกันก่อนว่า อาการที่ไฟเข้าและไม่ร้อนนี่เป็นยังไงนะครับเราวินิจฉัยกันไม่ได้เลยตอนนี้นะฮะต้องเปิดดูก่อน นะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับ เครื่องทำงานได้แต่พี่ท่านบอกว่าไม่ร้อน นะ จะได้ยินเสียง นะครับ นะฮะ ไฟติดเครื่องทำงานนะครับ ด้านในก็จะหมุนแต่ ร้อนหรือไม่ร้อนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวลุงสันปิดเลย <coughs> นะฮะถ้าร้อนก็คือแป๊บเดียวก็คงร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นถอดไฟก่อนนะครับถอดไฟก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเมื่อกี้เนี้ยที่ลุงสันเปิดนะฮะที่ลุงสันลองเปิดสตาร์ทสวิตช์ดูนะฮะว่าร้อนไหมเราจะมาดูภายในกันว่าร้อนหรือเปล่านะครับ แต่มองดูแล้วด้านในไม่น่าจะมีถาดมาให้นะฮะ ให้ความสำคัญกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหน่อยนะครับให้ความสำคัญในที่นี้ก็คือต้องระวังกันด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องระบบเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกัน ภายในก็เนี่ยพี่เขาไม่มีถาดมานะครับ ไม่มีถาดมา แต่ข้างในนี่ก็รู้สึกว่าอุ่นๆนะครับ อุ่นๆ แต่พี่ท่านบอกว่านะฮะพี่ท่านเอามาให้ลุงสันเช็คดูท่านบอกว่า มีอาการเปิดติดนะครับแต่ไม่ร้อน ไม่ร้อนในที่นี้เป็นยังไงแต่ลุงสันอังมือเนี่ยนะฮะเปิดไปเมื่อสักครู่นี้นิดเดียวเนี่ยรู้สึกว่าร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกทีหนึ่ง ไม่มีถาดมาให้นะฮะพี่เขาไม่มีถาดแก้วมาให้เดี๋ยวลุงสันจะใช้เป็นจานนี่แหละนะครับวางลงไปเราต้องใช้จานแก้วนะฮะ เท่าที่รู้ก็คือต้องใช้จานแก้วถ้าใช้เป็นจานพลาสติกละลายเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลุงสันลองเปิดดูอีกทีจะร้อนไหมนะครับ นี่นะครับลุงสันก็ไปเอาน้ำมาแก้วหนึ่งส่วน <coughs> ถาดรองก็อย่างว่านะฮะใช้เป็นจานลุงสันจะลองเอาแก้วนะฮะแก้วที่มีน้ำนี่มีน้ำอยู่นะครับ ใส่ลงไปนะฮะลองตั้งดูนะครับตั้งดูแล้วลองเปิดสวิตช์นะสตาร์ทสวิตช์ดูสักพักหนึ่งว่าจะร้อนไหมนะครับอย่างที่พี่ท่านบอกว่าไม่ร้อนนะฮะเมื่อไม่ร้อนแล้วเนี่ยแต่เมื่อกี้ลุงสันลองเปิดนะฮะอาการคือ มีความอุ่นๆนะแต่ลุงสันเปิดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวเรามาลองดูกันสัก เขาจะมีเวลาบอกนะฮะสัก3 นาที นะครับมาลองเปิดกันดูสัก3 นาที โอเคนะฮะ ลองดูกันนะครับ ถ้านะครับเครื่องทำงานปกติก็ถือว่าเป็นโชคดีของลุงสันนะไม่ต้องมาซ่อมอะไรมากมายก็คือมาทดลองและ เทสให้พี่เขาดูนะครับถ้าร้อนเป็นปกติคือเครื่องนี้เก็บได้เลยนะฮะเครื่องนี้คือเครื่องหนึ่งนะครับและยังมีอีกเครื่องหนึ่งที่พี่ท่านนำมาให้ลุงสันนะฮะตอนนี้กองอยู่นะฮะนอนกองอยู่ถ้าเครื่องนี้ ใช้ได้นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ เราก็จะไปดูเครื่องที่ว่า อีกเครื่องหนึ่งว่าเกิดปัญหาอะไรเช่นเดียวกันนะครับ ดูฮะด้านในแก้วก็จะหมุนนะครับ ดูไปสักระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่ง เครื่องเขาก็จะมีระบบการทำงานของเขาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับในระยะเวลาที่เจ้า สวิตช์นะฮะสวิตช์ตัวนี้ทำงานเขาก็จะหมุนเขาไปเรื่อยแล้วก็จะตัดขึ้นมาเรื่อยๆตัดขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ คือเพิ่มความร้อนแต่ในลุงสันรู้สึกว่าหน้ากระจกนี่อุ่นแล้วล่ะเดี๋ยวลุงสันปิดก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยว จะร้อนเกินเพราะเมื่อกี้นี้บอกว่า3 นาทีดูผิดนะครับกลายเป็น5 นาทีนะฮะเดี๋ยวลองปิดกันดูนะครับ โอเคแต่ถ้าหากว่าใช้งานจริงไปเปิดไปปิดแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวสวิตช์จะเสียนะครับแนะนำกันเอาไว้ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดูนะครับก่อนอื่นถอดปลั๊กก่อนนะฮะ ถอดปลั๊กก่อนว่า ให้เจ้าปลั๊กเนี่ยเครื่องไมโครเวฟเครื่องนี้ปลอดภัยนะฮะจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดู โอ้โหนี่นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะเนี่ยร้อนเลย นะครับร้อนเลย ร้อนจับไม่ได้เลยครับ ร้อนจริงๆลุงสันไม่ได้โกหกนะฮะร้อนจริงๆก็คือเครื่องนี้โอเคแล้วนะฮะถือว่าน่าจะใช้งานได้ นะครับเนี่ยร้อนพอสมควรเลย ไม่มีใครรู้นะฮะอาจจะไม่เห็นกันลุงสันแต่บอกได้เลยว่าเครื่องนี้ใช้ได้ นะฮะถือว่าเป็นวาสนาเลยนะครับไม่ต้องซ่อมแล้วเดี๋ยวจะให้พี่เขาเอาไปทำการ บริจาคอย่างที่ว่านะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกเครื่องหนึ่งสำหรับเครื่องนี้ออกก่อนต้องใช้ผ้าจับนะฮะร้อน จริงๆนะร้อนจริงๆถ้ามีตัววัดอุณหภูมิสันจะวัดอุณหภูมิให้ดูนะฮะว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้เขาทำงานได้จริงๆนะครับเดี๋ยวมาทำความสะอาดให้พี่เขาก่อน <coughs> ส่วนตัวไหนเนี่ยไม่มีถาดเนี่ยนะเดี๋ยวจะแนะนำพี่เขาให้พี่เขาหาจานสักใบนี่ นะฮะพี่เพื่อนดูดีๆนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไอความร้อนไหมครับ เห็นไอความร้อนจาก เจ้า แก้วใบนี้ไหมฮะ เนี่ยร้อนจริงๆนะฮะคือถือว่าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะฮะที่เหลือเดี๋ยวทำความสะอาดนะฮะเครื่องนึงก่อนเดี๋ยวยังเหลืออีกเครื่องนึง นะฮะอีกเครื่องนึงก็กองอยู่ด้านล่างนะฮะ <coughs> ด้านนี้ นะครับเดี๋ยวลุงสันจะเอาไอ้เครื่องนี้นะฮะขึ้นมาลองเช็คดูอีกเครื่องหนึ่งนะฮะผ่านไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับโชคดีไปไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ ดูสภาพก่อน ทำความสะอาดนะครับ ด้านใน สภาพก่อนทำความสะอาดนะเดี๋ยวลุงสันจะทำความสะอาดสักนิดนึงก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปยกเอาไปเก็บนะครับ ดูนะครับ นะก็ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับหนึ่งเครื่องลุงสันได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นก่อนนะฮะแล้วก็จะมาดูอีกเครื่องหนึ่ง เจ้าตู้ไมโครเวฟ2เครื่องนี้นะฮะยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่คนละรุ่นตัวนี้ก็เป็น ชาร์ปเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเช็คเช่นเดียวกันนะฮะเหมือนเดิม นะครับเช็คดูว่าอาการเริ่มต้นเป็นยังไงถ้าโชคดีนะฮะถ้าโชคดีคือลุงสันทำไปเนี่ย โชคดีไม่ต้องซ่อมก็คือดีอ่ะดีก็คืออย่างน้อยเนี่ยพี่เขาก็รู้ว่าของใช้ได้นะฮะเห็นไหมฮะพี่เพื่อนพี่ท่านก็ไม่กล้าที่จะเสียบ